ไปแม่ปะ
ไปใส่กูอยากไปแล้ว
นี่เด้กินกุ้งนี่เด้
เฮ้ยปานนั้นว่าสิพากูไปกินกุ้งตัวใหญ่
เอ้ามันบ่ต้องตัวใหญ่บ่ต้อง
หยังนี่มากุ้งอีหยังกูได้กินแต่กุ้งฝอยนั่นแหละกูบ่เคยได้กินกุ้งตัวใหญ่ๆนำเขาดอกกุ้งมังกรมังกรก็บ่เคยได้กินดอก
เดี๋ยวบ้านต้องกิน เอ้า ก็ฟังก่อนเป็นหยังแล้วนี่
พากูมาอีหยังแต่ทงหน้าทงไฮอยู่นี่แหละ
นี่กินจังซี่ล่ะแม่อากาศมันดี
พากูไปเปิดหูเปิดตาเลยมึงกุ้งกับมีแต่โตซ้ำนี่
เอา
ตัวใหญ่กว่านี้ก็บ่พากูไปกิน
มันก็สดดีด้วยนะแม่ มามามาอย่าจมหลายมามา
กูละงึด
นี่ปูสาดกินเฮาสองคนเฮาสองคนกินน้ำกัน มันอากาศดีกิ๊กกิ๊กทุ่งกุลาห้องไห้กว้าง
อุ้ยกูก็อยากไปเบิ่งทะลงทะเลน้ำเขาเนาะสู
เอ้าแม่นั่งปุ๊บแม่ก็นึกภาพ
กูอยากใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่ไปซั่นล่ะ
มันเขียวบ่นี่ มันเขียวบ่มันเขียวบ่
เขียวแล้วเขียวหญ้าเนาะ
เอ้าหญ้าเฮาก็นึกภาพ
ตั้งหากแม่
เอาเฮาก็นึกภาพเป็นอันน้ำทะเลเฮาอย่าไปนึกภาพว่าเป็นทุ่งนาตัวนี้แม่เฮานึกภาพว่าเป็นกลางทะเล
บัดผัวผู้อื่นเขาก็ดีแท้พาเมียไปเที่ยวไปหยัง
อุ้ย
ซื้อสุดงามๆให้ใส่สุดบิกินี่ลงอาบน้ำว่ายน้ำเมืองเจ้าของเนี่ยพามาอยู่ทงเนี่ยแต่งัวแต่ควายอยู่นี่ล่ะ
เอาอันนี้มันดีเหรอดิมันดีเหรอดิ
ถือก็ให้กูถือนี่
อื้อหือ
แตงอยากกินแล้วเร็ว
นี่ล่ะแม่ อากาศบ้านเฮามันสดชื่น มันสำบายหูสำบายตา มันบ่ได้เห็นหยังเฮาเห็นแบบแต่ทุ่งหญ้าทุ่งหยังโอ้ยเป็นเมืองที่เฮาดีหรือเฮามาได้เป็นคนอีสานแม่ทุ่งกุลาห้องไห้เฮาอยากกินเขียดกินกบกินปลากินหยังกินกุ้งเฮาก็ได้กิน แม่จังได้ถ้าเฮามีโอกาสเดี๋ยวพ่อพาไปแม่เฮาก็ไปแบบที่ว่าอันนี้เฮาสวิตฟริงกันอยู่นี่ก่อนนี่แบบไอ้เดทกันอยู่นี่ก่อนนี่เห็นบ่นั่น
สู
เพชรเพชรนี่พี่น้อง
พ่อเขาเจ้าคือพาเที่ยวดีแท้ผัวผู้ขาคือพามาแต่ทงแต่ทาแท้พี่น้อง
เอ้า สบายตาดิล่ะแม่
เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานอยู่นี่แหละเดี๋ยวก็เกี่ยวหญ้าให้งัวเลี้ยงงัวอยู่นี่แหละ
เอาอากาศมัน อากาศมันดีดิแม่บ้านเฮาอากาศดีอุ้ยนั่น
ตาไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนเนาะครับเนาะมื้อนี้พาแม่นุชมาสองคนจิกจิกคือเก่าล่ะครับผม
โอ้ยกิกกิกกับบ่กิกกิกดอก
เอา
พี่น้องบ่เต็มใจมาดอกจะพา
กุ้งเนี่ยแม่อยากกินกุ้งพ่อก็จัดการให้
อยากกินกุ้งมังกรมังหยังไปจังสั่นเลย
เฮาอย่าไปมังกรแม่เฮาเอามัง
แต่กินแต่กุ้งฝอยกับกุ้งนี่แหละพี่น้อง
โอ้ยเฮาเอามั่งนี่ก่อนแม่นี่นะอันมังกรเอาไว้ที่หลังเฮาเอามั่งนี่ก่อนนี่
กุ้งหยังนี่เอา
นี่นะ
ผู้ใดเฮ็ด
กุ้งแม่น้ำ
เจ้าเฮ็ด
แม่นก็เอา
ให้ข่อยถือมา
ก็เอาใจแม่เนาะก็
อ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
มาครับ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือติ
อืม
โอ้ยบ่แม่นกุ้งแม่น้ำมันก็แม่น้ำคือเก่าล่ะแม่ จะไปจังซั่น
เจ้าบ่พ่อพาเอิ้น
พร้อม
เนาะ
นี่ครับพร้อมนี่ไวคูเลอร์ไอ้สองสาว
โอ้ยมีบักสองเศร้ามา
ขาดบ่ได้
อันมาโรแมนติกสองคนเนาะพี่น้อง
เอาแม่
โอ้บ่เอาโบกใหญ่แห้งเอาพ่อเอาพ่อ
เออจิบจิบน้อยๆก่อนจิบน้อยๆเออจิบน้อยๆเออนั่นน่ะอู้
เขาเฮ็ดจังสิ เอ๊ะแบบนี้บ่
แม่กินบ่เป็น มันต้องกิน โอ้ย อย่าสมัครแม่
เอา อู้
จังซี่แม่ จังซี่ เออ เจียวมา
แต่แม่นมึงอยากให้กูป้อนแฮงเนาะ
เจียว
กูละงึดหลาย เอาสู
นี่จังซี่มึงพี่น้อง
มึงพี่น้อง
นี่ล่ะการที่มาเดทกันสองคน
แต่แม่นเนาะ สมัครเราแม่ มาพี่น้อง โอ้โห
ของแท้
หอนคอวาบๆ พี่น้อง
มาครับ มา มา
อันนี้ละนี่
บ่ว่าทางไกลทางไกล บ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศ บ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานเด้อครับเด้อ มากินกุ้งลายเสือนำพ่อเยี่ยม กุ้งทะเลเดือดครับผมนี่ พาแม่นุชมาเดทอยู่ทุ่งกุลาฮ้องไห้ อยู่ที่นา ที่นาตัวเองแหละครับผม อยู่ไอ้ข้างบ้านเนาะแม่เนาะ หม่องที่ว่าพ่อเยี่ยมเฮ็ดนานะครับ มันกว้างขวางแล้วมันธรรมชาติดี เป็นจังไดแม่ ธรรมชาติดีบ่
ดีคัก ดีเด้
ฝนว่าสิตกเนาะพี่น้องเนาะ ครึมๆ อึมๆ อำๆ มา พี่น้องทางลาวเฮา อย่าเว้าหลาย เฮามันยายบ่ค่อยห่าง มากินครับผมนำกัน
อ่อนซ้อนเนาะ
พี่น้อง โอ้ อันนี้เขาเอิ้นผักหยังแม่
ทานตะวัน
น่านเห็นบ่
เอาพาไปเปิดหูเปิดตาแล้วเทียแม่ ป้าหมกมุ่นแต่อยู่ในบ้านนี่ล่ะพี่น้อง
มันดีเลยแม่ อันนี้พอพามานอกบ้านคือกันนี่แม่ เขาเอิ้นนอกบ้านนี่ คนจังได๋มักแบบ มาเที่ยวจังซี่มันดีแล้วแม่ พ่อพามาเนี่ย ลูกก็บ่ได้มานำเฮา
เกิน
เฮาอยากเว้าหยังเฮาก็เว้า แม่เว้าอยู่ในใจแม่สิว่าฮักพ่อแฮงก็เว้าออกมาโลด อย่าเก็บไว้อึมๆ อ่ำ
โอ้ย อยากหัวเนาะพี่น้อง อยากห่อผัก
กุ้งทะเลเดือดพี่น้อง มา มา มา
บ่ได้เอาหางออก เฮาต้อง กินตรงไหนคันมีกะคู่ใจก็แซ่บเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันมีพ่อเยี่ยมก็แซ่บ
บอกของสันนะแม่
แต่บอกปานนั้นก็บ่พาไปเที่ยวหรอกพี่น้อง
อยู่จังหวัดใด อยู่อำเภอใดครับ คอมเมนต์มาบอกพ่อเยี่ยมนะครับเด้อ นี่นะครับนี่ ที่กว้างธรรมชาติ สบายหูสบายตา มาเด้อครับเด้อ ผู้ใดก็มาเที่ยวนำพ่อเยี่ยม เชิญเลยครับผม
ป้าพี่น้อง 4 คูณ 100 เด้อเนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่เลย
เผ็ดแฮงพี่น้อง มันบ่ได้หวานเจี๊ยบเด้อนี่
มันเผ็ด
เผ็ดเจี๊ยบพี่น้อง
เผ็ดจี๊ด
เผ็ดจี๊ด
เรื่องหนึ่งแม่ ตกใจเด้อ เรื่องหนึ่ง เพิ่นเล่นมาเนาะ เพิ่นบอกลูกว่า เพิ่นเล่นมาเนาะครับ พี่น้องเนาะ เพิ่นเล่นว่า เป็นหยังคือมักใส่แว่น
อ๋อ
มันเป็นหยังมันเท่ติว่าซั่น ถ้าเมืองคลิปแรกๆ พ่อเยี่ยมก็เฮ็ดให้เมืองแล้วนะครับเนาะ บ้านพ่อเยี่ยมก็เปิดให้เมืองอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
จะขอกินก่อนพี่น้อง
ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ
เอาเปิดเลยบ่
พ่อเยี่ยมตาเสียเนาะครับเนาะ พ่อเยี่ยมตาเสียข้างหนึ่ง ถ้า <coughs> พ่อเยี่ยมบ่ใส่แว่น เห็นแสงจ้าจังซี่น้ำตาพ่อเยี่ยมออกเนาะครับเนาะ เลยพ่อเยี่ยมโดนเพิ่นถามมาว่า ใส่แว่นตลอดนี่ว่าแต่ของเท่ติจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่แม่นครับ ความหมายคือพ่อเยี่ยมตัดแว่นกันแสงโดยตรงเนาะครับเนาะ แล้วพ่อเยี่ยมตาบอดโดนอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ก่อนพ่อเยี่ยมเฮ็ดหยังแม่ เอาบอกเพิ่นนะ แต่ก่อนน่ะ
ทำมาหากินนี่ล่ะพี่น้อง
แม่นบ่ อาชีพพ่อเยี่ยมแต่ก่อนตอนหนุ่มๆ
เป็นนักมวยเก่าพี่น้อง
ครับผม พ่อเยี่ยมก็เป็นนักมวย ต่อยมวยไทยอาชีพเนาะครับเนาะ
ต่อยตั้งแต่น้องเฟิร์น ตั้งแต่ได้แม่นุชเนาะ จนได้ลูกก็ยังต่อยอยู่พี่น้อง
แม่นครับผม
ได้ลูกคนแรกกับน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นจะขวบกว่าเศร้า 7 ขวบบ่
เศร้าขวบจังไหน ตาแตกยังเศร้า
เออ นั่นล่ะ
โอ้ย น้องเฟิร์นจะขวบเลย น้องเฟิร์น
เข้าอนุบาล
ม.2
แม่นบ่ ม.2 เหรอ
อืม
จำผิดติ
เออ ม.2 ป.6 นั่นล่ะ เราก็มา มีน้องฝนอีก
ป.6 ป.6 จังไหนเศร้าพี่น้อง ตาแตก สู้ชีวิตด้วยกันแหละ
คือเพิ่นเล่นมาเนาะครับเนาะ พ่อเยี่ยมก็บ่อยากใส่ปานใดดอก แต่ว่าพ่อเยี่ยมจำเป็นต้องใส่เนาะครับเนาะ น้ำตามันออกตลอดนะครับ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกแม่ คือเพิ่นบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
ผักอันนี้ไหม กรอบดีไหม
แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
กรอบแล้วหวานหอม
แต่มันเผ็ดพร้อมเนาะแม่เนาะ จ้ะ เผ็ด
แซ่บเนาะ
แม่น้ำมูลเริ่มไหลแล้วพี่น้องเอ้ย
ระวังสั่นจังสีแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี
ฝีมือพ่อเป็นยังไง นี่นะครับผม การเอาใจแม่นุช ถ้าแม่นุชโกรธแม่นุชเครียดอีหยังก็ซ่าม พ่อเยี่ยมเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ มาให้เพิ่นกินโลด เพิ่นกินเข้าไปแล้วเพิ่น โอ้ แซ่บ เออ เพิ่นก็เซาด่าโลดครับผม ครับผม
เดี๋ยวก่อน เผ็ดอยู่ เผ็ด
อุ้ย
คือฝนสิมาเนาะ เสียงฟ้าฮ้องครึ้มๆ นะ
ฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ถึงหน้าเวลาเฮ็ดนาเนาะแม่เนาะ พวกเพิ่นไถฮุดหมดแล้วครับผม เหลือแต่หม่องพ่อเยี่ยมแล้ว
แซ่บหลาย
ครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนะครับเนาะ
อันนี้การที่เว้าบ่ม่วนก็ ครับ มีแต่กูแต่มึงจังซี่ก็ขอโทษเด้อพ่อพี่น้อง เพราะว่าเป็นคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม แม่ ที่จริงเว้ากันกับแม่นุชเนี่ยมีแต่พ่อกับแม่เนาะครับเนาะ
จ้า บ่เคยอันนี้กันดอก
ผู้ใดเป็นจังไดก็
เอิ้นแต่มันพี่ภาค
ครับผม แม่นุชก็เอิ้นแต่พี่ภาคนะครับเนาะ แต่ว่าแม่นุชเว้าว่าไงครับ แม่นุชชอบเว้าภาษาอีสานเนาะครับเนาะ บักภาค บักภาคจังซี่ แต่ว่าพ่อเยี่ยมก็มาตีพี่ภาค พี่ภาคแบบ มันคือในหนังดาวพระศุกร์เนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อเยี่ยมเลยเอิ้นดาวพระศุกร์ ครับผม ถ้าวาจาใดที่บ่ดี พ่อเยี่ยมก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้
ก็กล่าวคำว่า
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
โอ้ยเบียร์
โอ้